สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้ก็ได้ยินข่าวอะไรบางอย่างนะครับ ในช่วง การประชุมฟีฟ่าคองเกรสนะครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ย โดยทางนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ มาดามแป้งนะครับได้จัดงาน นะครับรวม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่มีความสำคัญกับวงการฟุตบอลในโลกใบนี้ ได้มาประชุมกันที่นี่ฮะรวมทั้งท่านประธานฟีฟ่าด้วยนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าทาง สมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเนี่ยได้ ส่ง หนังสือ ขออุ่นเครื่องนะครับกับทีมชาติไทย <laughs> อาจจะเป็นช่วงเดือนกันยาหรือว่าเดือนพฤศจิกาก็ได้นะครับในหนังสือระบุว่า เราพร้อมตอนไหนเขาพร้อมจะอุ่นเครื่องด้วยนะฮะในทีมชาติชุดใหญ่ ของอินโดนีเซียยูไนเต็ดขออภัยครับ อินโดนีเซียนะครับกับทีมชาติไทยนะฮะ คือผมดูแล้วนะ ท่านผู้ฟังที่เคารพมันก็เหมือนกับเขาไม่มีโอกาสเจอกับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่า โดยสิ่งที่อินโดนีเซียกำลังทำตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมเขาทั้งหมดนะครับ ในการที่จะ นำตัวผู้เล่นต่างชาตินะครับที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือไม่แน่ใจนะครับทางด้านบรรพบุรุษที่เป็นอินโดนีเซียเนี่ยมา ร่วมทีมนะครับ มากมายเลยนะครับแทบผมคิดว่าน่าจะ 70-80% แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะโอนตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยทางสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเนี่ยได้ดำเนินการนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นปีนะครับแล้วก็ เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญของเอเชียและของโลกที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย อินโดนีเซียยังไม่มีโอกาสเจอกับทีมชาติไทยเลย แล้วก็ใน ranking ต่างๆเนี่ยทีมชาติไทยก็สูงกว่านะครับในอันดับโลกแล้วก็ทางด้าน ดัชนีชี้วัดในอาเซียนเนี่ยทีมชาติไทยก็คือเบอร์หนึ่งครับ อันดับ2ก็ยังคือเวียดนาม นะครับหลังจากที่เราแข่งขันอาเซียนคัพนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คือเบอร์หนึ่งครับ มันคือจุดชี้วัด แต่สิ่งที่อินโดนีเซียคิดเนี่ยผมคิดว่านะ เขาทุ่มเทเงินทองไปมากมายแล้วผลงานเขาดีขึ้น นะครับในระยะหลังมาเนี่ยเขาสามารถ ทำฟอร์มได้ดีขึ้นนะครับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จถึงขั้นเนี่ยมีโอกาสจะเข้ารอบที่2ในฟุตบอลรอบต่อไปนะขออภัยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ถึง 80-90% แล้วในขณะของเราเนี่ยยัง 50-50 นะครับในสิ่งทางด้านความรู้สึกเนี่ยอินโดนีเซียยังติดค้างความรู้สึกที่บอกว่า ทีมชาติไทยเนี่ยอยากจะวัดฝีมือนะครับอยากจะดูว่า ช้างศึกเรานี่เป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนจริงหรือนะครับ เพราะว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเนี่ย ได้ทุ่มเทนะครับเงินทองไปมากมาย นะครับ ถึงขั้นว่าตอนนี้เนี่ยทางอินโดนีเซียเองเนี่ย จะขอขึ้นราคาค่าบัตรค่าตั๋วเข้าชมฟุตบอลครับในประเทศของเขาเนี่ยเพื่อที่จะนำผลกำไรนั้นนะ มาซื้อตัวนักเตะเพิ่มมาฮะ อย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วครับว่าการทำในเวนี้เนี่ยอย่างอินโดนีเซียยูไนเต็ดเนี่ย มันจะต้องใช้เงินใช้ทองมหาศาล นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาหมดหน้าตักไปเยอะแล้วนะครับสำหรับการ ดึงตัวนักเตะเนเธอร์แลนด์เนี่ย เข้ามาร่วมทีมกับเขา และในวันนี้เนี่ย หลังจากที่เขาล้มเหลวนะครับในทัวร์นาเมนต์U23เนี่ยซึ่งใช้โค้ชชินแตยังคนเดียวกันกับ โค้ชเป็นเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่และใช้ผู้เล่นโอนตัวผู้เล่นเหมือนกัน เพื่อจะพิสูจน์นะครับซื้อใจนะครับบรรดา กองเชียร์นะครับฟุตบอล family ของเขาเขาล้มเหลวครับในการในแชมป์ชาติเอเชียเมื่อกี้เนี่ย นะครับเขาได้อันดับ 4 แล้วเขาก็ไม่สามารถจะผ่าน เข้าไปเล่น กีฬาโอลิมปิกได้โดยการพ่ายแพ้กีนี นี่คือสิ่งที่เขาล้มเหลว และปฏิกิริยาที่เขาทำตอนนี้นะครับในการโอนตัวผู้เล่นเพิ่มการขึ้นค่าตัวการชมการแข่งขันเพื่อจะไปซื้อตัวผู้เล่น และ การท้าชนกับเบอร์หนึ่งอาเซียน นะครับที่ทางเอเชียเขายอมรับเนี่ยก็คือทีมชาติไทยเราเนี่ยคือช้างศึกเรา มันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าการทุ่มเทของเขามากมายเนี่ยเขาต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งปลอบใจ แฟนบอลเขาให้ได้ เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาสำเร็จ เนี่ยผมคิดว่าสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเนี่ย ถึงจะมีความสุขมีความกระหยิ่มใจในผลงานต่างๆแต่ความผิดพลาด และการไม่บรรลุจุดประสงค์ของเขาเนี่ยมันยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ นะครับเขายังมีความกระวนกระวายนะครับในความ ไม่สำเร็จของเขาอะ ในสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ตอนนี้ นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็แล้วแต่มาดามแป้งแหละครับ ก็จะอุ่นเครื่องกับเขาไหมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องรอดูว่าทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนในวันที่6มิถุนายนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราจะเข้ารอบต่อไปได้ไหม แล้วก็ตารางการแข่งขันของเราจะเป็นอย่างไรถ้าเราเข้ารอบได้บอลคิงคัพก็ไม่มีครับ แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องไปอุ่นเครื่องกับอินโดนีเซียเนี่ย เพราะว่าเรามีทัวร์นาเมนต์สำคัญคือคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบต่อไปในรอเราอยู่รอบที่3นะครับ ในการแบ่งสาย6ทีม3สายเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปอุ่นเครื่องอินโดนีเซียหรอกครับ หรือ ถ้าเกิดจะไปอุ่น เพราะว่าอยู่คนละสายกับอินโดนะสมมุติว่าไทยกับอินโดเข้ารอบเนี่ย ก็ใช้ได้ครับจะอุ่นก็อุ่นแต่การอุ่นเครื่องของไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยคือมันคิดคนละอย่างนะ เราไปอุ่นเครื่องอินโดนีเซียเพื่อที่จะเตรียมตัวในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใดๆก็ตามแต่ ไม่ว่าถ้าเกิดเราโชคดีเราได้เข้ารอบ เราไปอุ่นเครื่องเพื่อที่จะเตรียมการในการแข่งขันรอบต่อไป หรือเพื่อเตรียมการที่จะแข่งขันในฟุตบอลนะครับ แข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียในครั้งหน้าเนี่ยก็เป็นประโยชน์ครับ แต่ความคิดของอินโดนีเซียเนี่ย มันมีหลายมิติกว่า คือการเขาต้องการอุ่นเครื่องกับไทยเนี่ย คือเขาต้องการพิสูจน์ให้เอเชียรู้นะครับ อย่างน้อยนะทัวร์นาเมนต์หลักที่เขาล้มเหลวคือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียทั้งสองครั้งนะไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กเนี่ยเขาล้มเหลวนะครับอินโดนีเซียเนี่ย ในขณะที่เราเนี่ยนะครับ ranking ฟีฟ่าพรวดขึ้นมา 12 อันดับเนี่ย นะครับเขาขึ้นมาแต่เขาขึ้นไม่เยอะเท่าเราในอินโดนีเซียเนี่ยแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่า เม็ดเงินที่เขาหมดไปอ่ะกับแรงทุ่มเทของเขามันยังไม่คุ้ม นะครับ ในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาไม่บรรลุจุดประสงค์ นะครับไม่ได้เป็นแชมป์เอเชีย นะครับไม่ได้เข้าชิง และยังไม่ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิก เขาพลาดทั้งหมดเลย เขาต้องการที่จะมาแข่งในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับนอกทัวร์นาเมนต์ ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ นะครับทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ย เพื่อที่จะเรียกศรัทธาครับ เรียกศรัทธาแล้วเขาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ผมดูแล้วมัน เหมือนเขาตั้งใจนะฮะเขาอยากจะแข่งกับเราเหลือเกินนะผมเองก็อยากให้เจอเหมือนกันแหละกับทีมชาติไทย นะครับให้มันรู้แล้วรู้รอดนะฮะ ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่ได้กลัวในอินโดนีเซียนะ ในมุมมองของผมอะ ผมไม่ได้คิดว่าทีมชาติไทยจะกลัวเขานะ อินโดนีเซียยูไนเต็ดเนี่ย ผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสู้เขาได้ นะครับและถ้าเกิดเราไปแพ้อินโดนีเซียในแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เพราะมันก็แค่เป็นแมตช์อุ่นเครื่องมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่มันมี record อะไรเกี่ยวกับการแข่งขันในระดับเอเชียหรือระดับโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยข่าวนี้ <laughs> ผมก็เลยเอามานั่งคุยนิดนึงโอ้โหเขายื่นหนังสือมาแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เขาอยากจะปะทะกับเราเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสโคจรมาเจอกับเราเลยในทัวร์นาเมนต์สำคัญเนี่ย เขาผิดพลาดเขาพลาดเขาไม่ได้บรรลุจุดประสงค์มาหลายอย่างแล้ว อย่างน้อยนะ การมาชนะทีมชาติไทยหลอกๆในการอุ่นเครื่องเนี่ยมันก็พอให้เขาได้พูดได้ว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของเอเชีย คือจริงๆแล้วในการแข่งทัวร์นาเมนต์ที่จะได้แชมป์นะ ที่จะได้รับการยกย่องว่าเราคืออันดับหนึ่งของอาเซียนเนี่ย นะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันต้องแข่งทัวร์นาเมนต์หลัก แล้วก็มันก็ต้องผ่านหลายสิ่งหลายอย่าง กว่าที่เราจะได้ตำแหน่งแชมป์มานะครับกว่าเราจะได้แชมป์อาเซียนมาเนี่ย มันต้องผ่านหลายด่านนะครับ หลายเรื่องนะครับทั้งบรรยากาศฟุตบอลทั้งแฟนบอลนะครับต้องการทั้งการแข่งขันเป็นรอบๆแข่งกับชาติต่างๆนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นที่หนึ่งเอเชียเนี่ยผมว่ามันไม่ยากนะ โอนตัวผู้เล่นได้เยอะนะครับ แล้วก็ส่งเทียบเชิญไปหาทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บอกว่า you Japan ถึงช่วงนี้เราจะไม่ได้เจอกันนะแต่ตอนนี้ทีมเราพร้อมแล้วเนี่ย ขออุ่นเครื่องกับนายหน่อยสักแมตช์หนึ่ง <laughs> นะครับ ก็เป็นข่าวที่ผมนั่งดูแล้วผมก็ เขาออกหน้าออกตานะเขาส่งเทียบเชิญมาเลยทั้งที่มันยังไม่มีทัวร์นาเมนต์ได้แข่งกันผมก็พูดอยู่คลิปก่อนอยู่นะว่า อินโดเนี่ยอาจจะถ้าเกิดอินโดผ่านเข้ารอบ3นะคัดเลือกฟุตบอลโลก แล้วเราโชคดีนะ ถ้าเราโชคดีอ่ะสามารถชนะจีนได้แล้วเขาเข้ารอบไปกับอินโดนีเซียเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอกับอินโดรอบต่อไปก็มีครับ มันมีโอกาสอยู่แล้วครับ แต่การอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเนี่ย ผมคิดว่านะ มันเป็นเรื่องประหลาดเพราะว่าช่วงนี้มัน อย่างที่ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็ยังบ่นเลยครับว่าตารางมันแน่นครับ ปลายปีตารางมันแน่นนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกนะครับ ในระดับเอเชียนะครับมาบวกเข้ากับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน นะครับในจะเป็น ฟุตบอลไอ้ชิงถ้วยนะครับคิงคัพเราอีกแล้วไหนจะคัดเลือกฟุตบอลโลกอีกซึ่งฟีฟ่าก็ยังไม่ได้กำหนดวันนะ คือตอนนี้ไม่มีทีมไหนเขามาพูดถึงเรื่องอุ่นเครื่องกันหรอกครับ <laughs> เอาจริงนะ ระยะนี้เนี่ยจนถึงปลายปีเนี่ย ไม่มีทีมชาติไหนในเอเชียเข้ามาพูดกันเรื่องอุ่นเครื่องครับ แต่ผมเห็นทีมอารมณ์ค้างอยู่ทีมเดียวคืออินโดนีเซียนี่แหละเพื่อนเรานี่แหละ นะครับต้องกราบขออภัยนะเดี๋ยวเพื่อนอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเข้ามาคอมเมนต์มาว่าเรื่องพัทยาเรื่อง ผู้หญิงบ้านเราอีกผมไม่อยากจะฟังหรอกครับผมพูดได้เฉยนะ เพราะว่าผมได้ยินข่าวมาแบบนี้ครับก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับว่าปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยผมคิดว่านะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะวันจันทร์เนี่ยจนถึงวันพฤหัสเนี่ยไม่เกินนี้ครับไม่จนถึงวันพุธเนี่ยเราจะทราบรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ที่จะลงต่อกรกับทีมชาติจีนที่เซินหยางนะครับเตรียมตัวรับฟังให้ดีว่าใครจะติดทีมชาติมามั่ง ใครจะมาเป็นตัวทดแทนนิโคลัสมิเคลสัน แล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ ที่นักเตะตัวหลักของเราที่ไม่สามารถร่วมการแข่งขันครั้งนี้ได้ด้วยการบาดเจ็บนะครับ เราจะทราบนะครับ เนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วครับไม่พรุ่งนี้ก็ไม่เกินวันพุธนี่หรอกครับ ถ้ามีใครบ้างและเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีได้ยินข่าวนี้มาก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังครับ ก็ผมคิดว่าก็แล้วแต่การตัดสินใจของสมาคมและมาดามแป้งแต่ในความคิดผมนะในระยะนี้จนถึงปลายปีเนี่ยโปรแกรมมันแน่นครับ ผมไม่รู้ว่าจะไปอุ่นเครื่องเพื่ออะไร เพราะว่าลำพังเตะทัวร์นาเมนต์เฉยๆเนี่ยเราก็แบ่งนักเตะไม่ถูกแล้ว นักเตะไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วครับแล้วไหนจะบอลภายในเราอีกล่ะครับ เยอะแยะครับ ดังนั้นการอุ่นเครื่องครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการปลดเปลื้องอารมณ์ของอินโดนีเซียได้เฉยครับ เพราะว่าเขาพลาดมาหลายทัวร์นาเมนต์น่ะ เขาอยากจะ ทำอะไรบางอย่างอ่ะ เป็นรางวัลเล็กๆของเขาในการเอาชนะทีมชาติไทยนะครับ แต่ผมคิดว่า อีกใจหนึ่งนะผมก็ว่าอยากให้เจอเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าแฟนบอลไทยหลายๆคนก็อยากให้เจออินโดเหมือนกันนะตอนนี้มันบอกไม่ถูกอะอารมณ์ที่อยากจะเจอนะครับมันก็เหมือนกับนักมวยนะอย่าง อะไรล่ะฮะ อย่างนักมวยเราอ่ะ ตะวันฉายนะครับ ตะวันฉายพีเคสัญชัยอ่ะ นะฮะ คือโดนท้ามากๆอ่ะก็ต้องบอกว่าผมก็อยากเจอพี่เหมือนกัน นะครับอารมณ์ประมาณนั้นครับพี่อยากเจอผมมากนักเลยถ้าพี่อยากเจอผมผมก็จะพร้อมจะเจอพี่เหมือนกันที่ไหนก็ได้ มันก็ต้องแบบนี้แหละครับ เมื่ออินโดนีเซียยูไนเต็ดท้าชนช้างศึกก็ไม่กลัวนะครับ เพียงแต่ว่า เหตุผลที่จะเจอกันในช่วงนี้ผมคิดว่ายังไม่มีนะ ทัวร์นาเมนต์มันยังแน่นอยู่นะครับ ไว้รอเจอกันครับเพื่อนเรานะครับอินโดนีเซียได้เจอกันแน่ครับไม่วันใดก็วันหนึ่ง